โอเคเพื่อน นี้น่าจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะฮะ จริงๆก็ มีคนถามเข้ามาว่าเฮ้ยพี่ถ้าแบบ เมื่อกี้ที่พี่บอกว่าถ้าพี่อยากจะฟาร์มขนาดเล็กอ่ะ พี่จะต้อง ถ้าไม่อยากซื้อการ์ดพี่ก็ต้องสวิตช์ไป Knight เผาใช่ไหมเฮ้ยแล้วมันจะต้อง ใช้ทุนเยอะไหมพี่จากพาราอะไรอย่างเงี้ยโอเคมาดูกันง่ายๆเลย อันนี้ผมอาจจะ ไม่ได้จะเปิดแบบรวดเร็วให้ดูเลยละกันนะจริงๆก็คือเหมือนเดิมทุกอย่าง เลย เนาะ มันคือของก่อนจากคลิปหน้าเนี้ยที่ผมเอาไว้เก็บเวลเนี่ย เซต PVE ทั่วไปนะฮะไม่ได้มีอะไรแปลกปลอมมากกว่านี้เลยนะฮะ เนาะ หัวเหออะไรกันเนี่ย damage ไรทงไรธาตุให้หมด บันทึก ปึ๊บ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 แบบนี้ จริงๆเปลี่ยนเป็นพีโบก็ยังได้นะฮะแต่ขี้เกียจเดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันตายไม่ตายไม่ตายก็ค่อยเปลี่ยนนะฮะ โอเค มาดูกันคือผมเองอะก็ไม่ได้เก่งเรื่อง Knight เผามากละกันนะฮะแต่ว่า ก่อนอื่นเลยผมมาเริ่มจากตรงนี้ให้ดูก่อนว่าเฮ้ยปัจจุบันอะ เวลาผมมาเผาอะ <coughs> นะถ้ามาเผาผมเซตอย่างนี้ สมมติว่าผม ไม่ใช้ Berserk อ่ะ ผมแบบมันปิ่มปิ่มถูกไหม อ่ะมันปิ่มปิ่มใช่ไหมอ่ะลองดูซิ ถ้าเราเปลี่ยนไปนี่เป็นไง อ่ะเดี๋ยวนะมันต้องปิดใหม่ปะวะผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อ่ะดูซิถ้ามันไม่เกิดเลยก็ถือว่าตอบโจทย์เรา <coughs> โอเคการเปิดเอฟเฟกต์เผานี่คือ จะต้องแก้เรื่อง คืออยากให้ damage มันเข้าก็ต้องเอาออกก่อนนะเนาะหมายถึงว่ากด reset skill เผาใหม่อ่ะตอนเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ย เรียบร้อย เผาขนาดใหญ่ก็ตายใน patch เก่าเนาะ patch ใหม่มันคงไม่ตายหรอกเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน โอเค เป็นแบบนี้ แล้วถ้าพี่แล้วผมไม่มีพีโบผมใช้ haste อยู่อ่ะโอเคอ่ะเป็นแบบนี้ ทีนี้ มันคงไม่ตายหรอกถูกไหมเพราะเมื่อกี้เราทำแล้วมันไม่ตาย งั้นวิธีแก้คือเฮ้ยผมว่าคนอื่นก็รู้แหละก็กด Berserk ไปเลยแล้วก็เผา อ่ะซึ่งลองดูนะ มันไม่ตายใช่ไหมเห็นปะมันต้องเกิดมาปิ่มหนึ่งก่อนมันไม่ตาย โอเคซึ่งอันเนี้ยก็คงเป็น นะศักยภาพตัวผมเองอะที่มันทำให้ไม่ตายทีนี้ เราก็ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นวิธีหรือคนอื่นก็น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเปิดหมาให้มันได้ stat ที่เป็น damage เพิ่มขึ้นไปก่อนปั๊บ ทีนี้แล้วกด Berserk แล้วเผา อ่ะทีเนี้ยเหมือนน่าจะทีเดียวตายแล้ว ใช่ไหมนะอ่ะพี่แล้วพี่จะเปิดหมาฟาร์มเงี้ยไม่ใช่แล้วก็ปิด การคำนวณของ skill เผาเนี่ยมันจะคำนวณก่อนอย่างเดียว ก่อนแรงแค่ไหนก็แรงเท่านั้นไปจนตายอ่ะไปจนจบอ่ะ <coughs> จนกว่า skill มันจะปิดหรือตายถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็เป็น part นี้ ซึ่งไอเนี่ย Knight เผาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีเอฟเฟกต์ของมันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ออกให้ก่อน เดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์เด้งเลือดมันอะ นี่มันเสื้อเด้งเอ้ยเนี่ยแหละมั้ง อันในเอฟเฟกต์ของ Knight มันอะมันก็จะไม่ตายของมันแหละ ซึ่งก็ไปเอา auto เลือดออกละกัน โอเค อันนี้เป็นขนาดใหญ่ ทีนี้ <coughs> อ่ะ ตามโจทย์เลย เราบอกกันว่า จะฟาร์มขนาดเล็ก patch ใหม่ให้เห็นละกัน เขาฟาร์มอะไรกันนะขนาดเล็ก ด้วงเหรอ ไอ้นี่ตายไหมไอ้เฮลอะไรเนี่ย อ่ะ เฮลอะไรนี่ก็ได้อ่ะ อยู่ไหนอะ เรียม ไป เรียม อ่ะ ลองดูซิ <coughs> ว่าปัจจุบันเราเผามันตายไหมน้องตัวเนี้ยโหแต่ตัวนี้โดนสะท้อนก็ตายแล้วจำได้โรโยกาดเคยมาเล่นอยู่ อ่ะ auto เผาง่าย <coughs> เปิดเผาปุ๊บ 15 ล้านใช่ไหม แต่มันจะมีความแบบ น้องเขาจะยืนไกลไปนิดนึงอะใช่ไหมเดี๋ยวนะ มันมีตรงดีๆไหมวะ ก็ไม่ค่อยเซียนนะ แต่ก็แค่จะบอกว่า มันเผาได้นะ อ่ะ เนี่ย คือเนี่ยเราไม่เสียทุนอะไรเลยอะเรามาแบบของโซมๆเลย เฮ้ยพี่ลืมให้ดูเลย พี่อัพเงาไหม นี่ดูเงาผมดิ ไม่ปลดอะไรเลยนะ แต่ผมก็ต้องบอกว่าเนี่ยมันคือของที่ผมก็มีอยู่บ้างในระดับหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นโหดจัดเลยขนาดนั้น แต่ว่า ก็พอมี damage อยู่บ้างอะเนาะ หรือใครที่เผาไม่ตายก็ต้องขยับของขึ้นมาหน่อยละกัน แต่ว่าแค่จะบอกว่าเฮ้ย ไนท์เผาอะ ถ้าอยากจะฟาร์มขนาดเล็กอะ แค่นี้ก็เหลือแล้ว ก็คือแบบมันก็ฟาร์มได้แล้วอะ จริงๆอะ แม้กระทั่งนะ ผมเชื่อว่าผมก็เผาขนาด ไอ้นี่ได้อะ ไอ้อะไรขนาดกลางอะ คือจริงเราสามารถใช้ Berserk เพิ่มเข้าไปได้อีกอะ เอฟเฟกต์ไม่ตายใช่ไหม Berserk ถ้า Berserk ไม่ตายเปิดหมา แต่เปิดหมามันก็ประหยัดสุดอะ <coughs> ไม่ต้องไป Berserk Berserk มันเสีย mana ไงใช่ไหม Berserk มันไว้ทางเลือกสุดท้ายอะ อ่ะผมขอลองหน่อยละกัน ผมก็ไม่รู้ อันนี้เขาจะเผากันเหรอวะ มันไกลอะ เนี่ย ใช่ไหม18 ล้าน เนี่ย ตั้งแต่ของแค่เนี้ย cooldown ไม่ต้องสนใจเลย ถูกไหม เพราะว่าเผาเราเปิดตลอดเวลาอยู่แล้วอะเราก็ไม่ต้องแบบ ถูกปะ เออ ไม่ต้องสนใจเรื่อง cooldown จะใส่ไปทำไม ถูกปะก็เอาแค่เนี้ย cooldown ผมปัจจุบันก็ เท่าไหร่อะ ดูไงอะ <coughs> สักครู่นะเพื่อนๆผมขอดูก่อน cooldown ดูไงวะ อ่ะ มี 14.8 เห็นไหม 14.8 วิ แค่นี้เลย เนาะ ซึ่งแค่นี้ก็เผาตายแล้ว นี่ขนาดกลางนะ ถ้าขนาดเล็กมันก็ชิลกว่านี้อีก อ่ะ ไม่รู้ว่ามีตัวไหนที่เพื่อนๆอยากจะเห็นอีกไหมนะ ผมว่าผมลองเลือกให้สักตัวแล้วกัน ขนาดใหญ่จะไหวไหม อ่ะ มาดูกัน ขนาดใหญ่ที่ผมชอบไปฟาร์ม ไอ้นี่ไม่น่าตายนะ ดูทรงแล้ว เดินยังไงให้ใกล้ที่สุดวะ แป๊บนึงนะเพื่อนๆผม อ่ะ พาไปดู ปึ๊บปึ๊บ <coughs> มีอะไรอีกหน้าที่ผมลืมให้ดู เรื่องนี้มันคงไม่ต้องถามถึง DPS บอสเนาะ เพราะผมไม่ได้เอามาตีบอสเนาะ stat ที่ผมอัพปัจจุบันก็เป็น เนี่ย วิดเด็ก เด็กจริงๆ ไม่อัพก็ได้นะ จะไปอัพ strength ให้แบกยามันก็ยังได้เลยนะ แต่ผมอัพไปแล้วแหละ ก็เลย ไม่มีอะไร บันทึกเปิดให้แล้วของสวมใส่เปิดแล้ว จริงๆก็น่าจะ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมรีบเดินไป ไอ้นี่ให้ ก็เกริ่นไว้ให้เพื่อนหน่อยนิดนึง นิดนึงละกันว่า อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของพารา ไร้ธาตุละกันเนาะ เพราะถ้าเป็นพาราที่ เป็นธาตุไฟ skill เผาอาจจะไม่ได้ว้าวแบบนี้ เพราะ skill เผามันไม่ใช่ไร้ธาตุอะ ขออ่านก่อนมันใช่ไหม มันบอกไม่ใช่นะ เนี่ยทำ damage เป็น neutral เห็นไหม neutral ไร้ธาตุ ซึ่งก็ เป็นผลประโยชน์ของคนเล่นพาราสายไร้ธาตุละกัน อ่ะ ดูสิ โอ้โห ครึ่งหลอดเอง อ่ะ ลองเปิดแบบฟูฟูเลยผมจะปิดมันได้ไหมแป๊บนึงนะ คำว่าฟูเนี่ยเปิดแค่หมาแล้วเผาตายไหม อุ้ย แค่นี้ก็ตายแล้วเหรอ ปิดหมาเลย โอ้ เหนือเกินคาดนะ เนี่ย ถ้าทำแบบเนี้ย ขนาดใหญ่ก็เผาได้แล้ว แต่โอเค หมาพี่แม่งแบบโอเวอร์ชิเป่งเลยหมาพี่ ถ้ามีหมา5ดาวผมว่ามันก็ทำประมาณนี้ได้นะ แต่ว่าถ้ามีไม่ถึงแล้วจะฟาร์มได้ไหม อ่ะ มาดูกัน ผมก็ไม่รู้นะ มาลองดูกัน เปิด เปลี่ยนบันทึก เป็น พีโบ Berserk เผา อ่ะ ก็ไม่ตาย แต่ก็เป็น2ฮิต ผมว่าก็ไม่ได้แย่ เนาะ ก็ถือว่าโอเค แต่ว่าทางเลือกการเปิดหมาก็ดูอาจจะเป็น choice ที่ดีที่สุดหรือเปล่า เนาะ เปิดหมาปั๊บ เปิดเผาตายเสร็จปั๊บปิด จบเลย อันนี้ก็ไปเปลี่ยนคืนก็ได้ ถ้าเราจะไปกลัวว่ามันลืมเปลี่ยนกลับนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่ผมรู้ เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า เฮ้ย เออว่ะ เงาศูนย์ก็เผาขนาดใหญ่ตายแล้ว มันก็สบายเนาะ Berserk ไม่เสีย mana ก็นิดๆหน่อยๆอ่ะ เลือดเดี๋ยวเด้งให้เองด้วย ดีไม่ดี แบบนี้ ความสบายกว่า Royal Guard อีก ต้องบางจุดด้วยนะ จุดที่มันแบบว่า control มอนไม่ให้เกิดได้เลยอ่ะ โอเค ก็ น่าจะ เคลียร์เนาะ ตอบปัญหาได้ครบแล้วแหละว่า ขนาดเล็กจริงๆอ่ะ ขนาดเล็กนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้าของประมาณเนี้ย เงาศูนย์คือเผาได้แทบจะแบบ ทั้งทุกตัวแล้วอ่ะ ใน map patch ใหม่อ่ะนะ ซึ่งก็จะไม่อยากซื้อการ์ดกอบบิน ก็มา way นี้ก็ง่ายเหมือนกัน แต่ว่าเฮ้ย การ์ดกอบบินไม่ได้ตอบโจทย์แค่เรื่องนั้นเนาะ โอเค งั้นวันนี้ คลิปผมก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็จะทำคลิป อื่นๆออกมาให้อีกเกี่ยวกับพาลาดินเนาะ สายไร้ธาตุ ซึ่งผมมองว่ายังมีอีกหลายจุดที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ หรือบางคนอาจจะยังสงสัยและ ไม่มั่นใจจะไปดีไม่ไปดี หรือจะ เรื่องข้อสงสัยอื่นๆที่จริงๆสามารถถามเพิ่มเติมมาใต้ คลิปทุกคลิปได้เลยนะฮะ ผมพยายามจะเข้าไป reply ทุกคำตอบอยู่แล้ว เอ้ย ทุกคำถามอยู่แล้วนะฮะ ถ้าไหนรู้จะตอบ ถ้าไม่รู้จะไปหามาให้ละกัน วันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยละกันครับ สวัสดีครับ